คริปโตเทส เจ้ามือ เอ็กซ์ อาร์ พี โอนเหรียญกว่า หนึ่งร้อย ล้านเหรียญไปยัง Huobi หลังเว็บเทรดยกเลิกให้บริการในจีน ข่าว อาร์ ไอ พี พี แอล อี เอ็กซ์ อาร์ พี เมื่อประมาณ สิบหก ชั่วโมงที่แล้ว Ripple ได้โอนเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี จำนวน หนึ่งร้อย ล้านเหรียญไปยังกระเป๋า อาร์ แอล หนึ่งแปด วี เอ็น ซึ่งเป็นกระเป๋าเงินที่บริษัทใช้สำหรับโอนเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี ต่อไปยังบริษัทคู่ค้าและกระดานแลกเปลี่ยนคริปโต ข้อมูลของ Wall Alert ชี้ให้เห็นว่า Ripple ได้ทำการโอน เอ็กซ์ อาร์ พี จำนวน หนึ่งร้อย ล้านเหรียญไปยังกระเป๋า อาร์ แอล หนึ่งแปด วี เอ็น เพื่อโอนต่อไปยังเว็บเทรด Huobi อีกทีโดยการทำธุรกรรมในครั้งนี้คิดเป็นมูลค่าประมาณ เก้าสิบล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์อ้างอิงตามเรทอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันของ เอ็กซ์ อาร์ พี ก่อนหน้านี้มีรายงานว่า Ripple ได้โอนเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี ไปยังเว็บเทรด Huobi หลายครั้งรวมถึงการโอนเหรียญล็อตใหญ่จำนวน สามล้านเก้าหมื่นเก้าพันสองร้อย เอ็กซ์ อาร์ พี เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาแต่ถึงอย่างนั้น Ripple ก็ไม่เคยออกมาชี้แจงจุดประสงค์ขององค์การโอนเงินจำนวนมหาศาลเหล่านี้ เป็นที่สังเกตว่าการโอนเหรียญครั้งล่าสุดเกิดขึ้นหลังจากที่ Huobi ได้ประกาศยกเลิกให้บริการแก่ลูกค้าชาวจีน อันมาผลมาจากแรงกดดันด้านกฎระเบียบที่เข้มงวดจากหน่วยงานกำกับดูแลของประเทศ ในขณะเดียวกันนายโรเบิร์ต คิโยซากิผู้เขียนหนังสือชื่อดัง Rich Dad Poor Dad ได้ออกมาตั้งข้อสังเกตว่าสาเหตุจีนแบนคริปโตล่าสุดนั้นเป็นเพราะพวกเขากำลังจะเปิดตัว ซี บี ดี ซี เป็นของตัวเองหรือที่เรียกว่า ดี ซี อี พี ดังนั้นการมีอยู่ของคริปโตจึงอาจเป็นการบั่นทอนอำนาจและความนิยมสำหรับสกุลเงินใหม่ของพวกเขา ร่วมสนับสนุนช่องคริปโตเทสของเราผ่านทาง True Wallet และพร้อมเพย์ได้แล้ววันนี้ ขอบคุณที่กดติดตาม